หน่อยๆนะตัวหน่อยๆหลานเรา
โอ้มันหลายอยู่นะนี่อย่าว่ามันน้อยนะเนี่ย
มันจะเบิดเลย
ทำไมอ่ะ ก็เรื่อยๆนี่แหละแต่ไม่ตกสงสัยจะไม่หมดหรอกวันนี้
วันนี้เหรอ
เออเพราะว่ากินยังอยู่
วันนี้
วุ้นเส้นตัวใดก็คือเหนียวเด้อวะ
วุ้นเส้นแห้ง เอามาแช่น้ำเอาแม่บอง
บ่
มันจะมาแสบ
มันเหนียว
มันจะมาแสบวุ้นเส้นนั่นแหละมาแสบ
มันเหนียวอ่ะ
อืมมาแสบว่า
โอ้ยเอาเครื่องปรุงมาเนี่ยพ่อ
เส้นร้อน เส้นร้อนเขาเอิ่น
เอาน้ำตาลกับพริกกับน้ำปลาพอ ปูดก่อนมันเนี่ยลูก โอ้จะใส่อีหยังดอกว่า
วุ่นวาย
อืมเป็นสีวุ่นวุ่นวายวายเลย
หันหน้าหันหลังเลย เออสี่วัน
ประเดี๋ยวพี่สู้เป็นตาจางแท้
อย่างละ
เป็นน้ำลายผมบ่อย
แล้วผมเทแม่นเราเทน้ำลงสองเทื่อบ่
อุ้ยเกือบ
ต้องหาเฮาอยู่ในหม่องเขาเมื่อไหร่ก็ต้องหา
ก็เลยบ่มา
สงสัยกินจังวะ สงสัยกินเนี่ยเป็นเสียงโซ่เซ่โซ่เซ่นะ
กินอยู่นั่นเด้ก็สิกินอยู่เฮือนบักกุลิ้นนั่นล่ะ
เออ อันผสมกันในที่
เราเออ
เราเราสมสมหลายอันหลายอย่าง
อืมเขากินกันแล้วเขาก็
โอ้ยว่ะ ฮัลโหล อยู่ไหนพี่
หัวจาง
เออเห็นไปว่าอยู่ไหน
ถ่ายรูปปลาโลมานี่นี่นี่โต๊ะนี่
แค่แถวไหนเที่ยว อืมเที่ยวไหนว่าบอก
แต่เห็นรูปปลาโลมาแล้วหูนี่ดอก
แต่แม่มากินมากินที่มากินมาแห้ว มากินอันนี้ยังก่อนแล้วเลยขับพุ่นห้อน
เบิดบ้านมีโต๊ะเดียวนี่ล่ะ
ไม่ดงไหน ไม่ใส่ก่อน ไม่ใส่ตัวเองหลง ตัวอยู่ใส่
บอก
อยู่หน้ากับเขามาบ้าน เอออยู่หน้ากับเขา
เทปลาแดกใส่ไม้น่ะปะอ้อยเทปลาแดกนี่จะสวยด้วย
เอากล้องเปิดแต่ของมาเปิดถ้าเปิดไปอีกเลยถ้าเปิดเหรอเด้เนาะเลยถ้าเปิดแล้วเนาะ
อืม
ที่เปิดเส้นไหนอีก
ฮะ
หนูมาเร็วๆดวนผีไปที่นี่
บ่
บ่เจ้าน่ะบ่เปิดทุกข่อยน่ะเปิด อืม
อืม
ป้าเป็ดเนี่ย เอาอยู่นี่ก็บ่ฮ้อนวะ
เอาอยู่นี่คือบ่ฮ้อนวะ
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นพี่น้อง
อยู่นี่แบบน้ำผักชีเนาะ
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น
เส้นนี้เขามักแข็งแข็ง
บ่
อืม ปกติพาไปซื้อของลอยฝรั่งเขาเสียมาพามากินในเฮียนเขาเขาเอาเส้น
ตามด้วยพริกกี้
บ่ลวกมันบ่โอ้โอ้เดี๋ยวเธอไหนเดี๋ยวลวกผักบุ้งต่างหาก
มาลวกเฮียน เออ
เส้นต่างหากเส้นจุ่มแล้วเอาขึ้นเลย
อืม
นั่งอยู่ร้านน้องปลาดุก
ใช่เส้นนี้เขามาแข็งแข็งเส้นนี้เขาก็มาแข็งแข็งเบิดละอะไรเขาก็มาแข็งเบิด
จอบบ่จอบกันยัง
ตอบเรา
มันนั่นเนี่ย แล้วบ่มีหยัง
เอามันบ่
เอามันคือเดียว
บ่เสีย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  เสียเขาบอกว่าเศร้า
มันมีมาทาง
บ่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 มาเสีย
บ่ได้หันว่า ที่มันคือ
แต่อันนี้เราเราคือคือบายอยู่ด้วย โอ้ เราเนาะเป็นการนะเป็นการเล่าเลยเขาจะเป็นจริงจังนะ
เอาก็ไปหามันก็ไม่กิน
บอกว่า
ไอ้ตัวเราก็มากิน ทีหลังก็จะกินมันสิ เอา กินเบียร์ซื่อๆเนาะบ่ได้ บ่ได้เป็นนอนน้ำหอม
เอาพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้เพียงแค่นี้ สำบายดี